เริ่มท้าทายเทพอำนาจ และความโลภเปลี่ยนกษัตริย์ให้กลายเป็นสิ่งชั่วร้าย ชายผู้กุมอาวุธของมหาเทพ จึงถือกำเนิดและล้างบางสายเลือดกษัตริย์จนหมดสิ้น เรื่องราวจะเป็นยังไง สนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหน เดี๋ยวมารับชมกันครับในเรื่องราวของพระนารายณ์อวตาร ปางที่ หก ขอสุราษฎร์ณแคว้นกาญจนสุภชะ อันมีพระคาธิราชนรินทร์เป็นกษัตริย์ปกครอง เขามีธิดาที่งดงามมากๆอยู่คนหนึ่งครับ ชื่อว่าสัตยาวดี และเมื่อนางสัตยาวดีโตเป็นสาว ก็ได้มีฤาษีเฒ่าที่ชื่อว่าฤาษีฤจิต เดินทางมาสู่ขอเธอไปเป็นภรรยา ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับ พระคาธิราชนรินทร์ก็ไม่อยากจะยกลูกสาวให้ เขาถึงเสนอว่าหากฤาษีฤจิกอยากจะได้นางสัตยาวดีไปเป็นเมียจริง ๆ แล้วก็ฤาษีฤจิกก็เอาม้าสีขาวที่มีหูดำจำนวน หนึ่งพัน ตัวมาถวาย พอฤาษีฤจิกได้ฟังดังนั้นก็ไม่รอช้าครับ ลงมือทำพิธีบวงสรวงขอม้ากับพระวรุณเทพเจ้าแห่งน้ำในทันที ความมุ่งมั่นพยายามของเขาเนี่ยแหละครับ ก็ส่งผลให้พระวรุณประทานพรให้ตามคำขอฤาษีฤจิกก็เลยมีสินสอดเป็นม้าขาวหูดำไปสู่ขอนางสัตยาวดีมาเป็นเมียได้สำเร็จ โดยหลังจากที่แต่งงานกันแล้วฤาษีฤจิกก็ได้พานางสัตยาวดีเข้าไปอยู่ด้วยกันในป่าอย่างสงบสุข ไม่นานทั้งคู่ก็หมายอยากจะมีบุตรด้วยกันสักคนหนึ่งฤาษีฤจิกจึงตัดสินใจตั้งพิธีกวนข้าวทิพย์ขึ้นมาเพื่อขอลูก และเมื่อนางสัตยาวดีได้เห็นดังนั้น เธอก็เอ่ยปากขอร้องให้สามีเนี่ยกวนข้าวทิพย์ให้แก่พระมารดาของเธอด้วยจานหนึ่งฤาษีฤจิกก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรครับ เร่งจัดทำพิธีกวนข้าวทิพย์จนกระทั่งได้ข้าวทิพย์มาทั้งหมดสองจาน โดยจานแรกเนี่ยเขาก็มอบให้กับนางสัตยาวดีได้กิน เพื่อจะให้เด็กที่เกิดมาเนี่ยอยู่ในวรรณะพราหมณ์ มีจิตใจดี รักสันโดษและก็มีคุณธรรม ส่วนจานที่สองก็แบ่งไปให้กับมารดาของนางสัตยาวดี ได้กินเพื่อให้เด็กคนนั้นเกิดมาเป็นลูกกษัตริย์ที่มีฤทธิ์แก่กล้าและทรงอำนาจ โดยฤาษีฤจิกเนี่ยนะครับได้กำชับกับเมียอย่างดีว่า ระวังอย่าให้กินสลับจานกันเด็ดขาด เมื่อบอกข้อควรระวังและสรรพคุณโดยละเอียดกับนางสัตยาวดีเรียบร้อยแล้วฤาษีฤจิกก็กลับเข้าป่าไปบำเพ็ญตบะต่อไป ส่วนนางสัตยาวดีก็รีบเดินทางกลับเข้าเมือง เอาข้าวทิพย์จานที่สองไปให้กับพระมารดาได้กินในทันที แต่พอเมื่อพระมารดาของนางสัตยาวดีได้รู้ว่า หากกินข้าวในจานที่หนึ่งแล้วจะได้ลูกออกมาเป็นพราหมณ์ เธอก็เอ่ยปากขอแลกจานข้าวทิพย์กับลูกสาว เพราะว่าเธอยังไม่อยากให้ลูกคนแรกของนางสัตยาวดีที่อยู่ในวรรณกษัตริย์จะต้องเกิดมาเป็นพราหมณ์ ส่วนตัวของเธอเองก็อยากจะมีลูกที่เป็นพราหมณ์สักคนหนึ่งเอาไว้เลี้ยงดู เมื่อนางสัตยาวดีได้ฟังดังนั้นก็ตามใจแม่ ยกข้าวทิพย์จานแรกให้กับพระมารดาไป ส่วนตัวเองก็กินข้าวทิพย์จานที่สองเข้าไปแทน แต่ทว่าหลังจากที่นางสัตยาวดีเดินทางกลับบ้านแล้ว ไปเล่าเรื่องราวการสลับจานข้าวทิพย์ให้กับฤาษีฤจิกได้ฟัง ฤาษีฤจิกก็โกรธอย่างมากเลยนะครับที่เธอทำผิดกฎ นางสัตยาวดีเนี่ยก็รู้สึกผิดมากเช่นกัน พยายามกล่าวขอโทษสามียกใหญ่ จนฤาษีฤจิกใจอ่อนและยอมอภัยให้ แต่ว่าฤาษีฤจิกเนี่ยนะครับก็ยังคงยึดติดอยากจะให้ลูกของตนเป็นพราหมณ์อยู่ดีฤาษีฤจิกจึงตัดสินใจกวนข้าวทิพย์ขึ้นมาอีกหนึ่งจาน เพื่อให้นางสัตยาวดีได้กินเข้าไป และก็ให้ลูกที่เกิดมาเป็นพราหมณ์อย่างที่ใจต้องการ ส่วนลูกกษัตริย์ที่จะเกิดมานั้นฤาษีฤจิกก็ยืดเวลาให้เขาได้ไปถือกำเนิดในรุ่นของลูกหลานแทน หลังจากที่นางสัตยาวดีกินข้าวทิพย์ครั้งที่สองเข้าไปไม่นาน ก็ตั้งท้องและให้กำเนิดลูกชายที่มีชื่อว่าชมทัคนี ที่เติบโตและดำรงตนเป็นพราหมณ์ที่ดีงามตามความคาดหวังของพ่อแม่ทุกประการ จนกระทั่งชมทัคนีเติบโตจนเริ่มมีความรักแล้ว เขาก็ได้ไปสู่ขอนนางเรนุกา ลูกสาวของกษัตริย์คนหนึ่งให้มาเป็นภรรยาของเขา ก่อนที่ในภายหลังชมทัคนีและนางเรนุกาจะแยกตัวออกมาอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และไม่นานครับ ทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันทั้งหมด ห้า คน โดยลูกชายคนสุดท้องนั้นมีชื่อว่าราม ซึ่งเป็นร่างอวตารหนึ่งของพระนารายณ์นะครับ ที่แบ่งภาคลงมาเพื่อปราบเหล่าร้ายในอนาคต และรามผู้นี้แหละครับ ก็เป็นลูกชายที่ชมทัคนีและนางเรนุกาชื่นชมอยู่เสมอ เพราะเขาเป็นเด็กที่มีฝีมือโดดเด่นและเก่งกาจกว่าใครๆ ทั้งนี้นะครับ รามยังเป็นลูกศิษย์โปรดของพระอิศวรอีกด้วย และเหตุที่เป็นคนโปรดนี้เอง รามจึงได้รับพรวิเศษให้สามารถเข้าเฝ้าพระอิศวรได้ตลอดเวลาที่ต้องการ พร้อมกันนี้พระอิศวรยังได้มอบขวานเพชรให้กับรามเก็บไว้เป็นอาวุธคู่ใจอีกด้วย ก็เลยทำให้รามเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าบรสุราม ซึ่งหมายความว่ารามผู้ถือขวานนั่นเองครับ โดยเหตุที่พระนารายณ์ต้องแบ่งภาคลงมาเป็นปรสุรามนั้น ก็เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีกษัตริย์ใจโหดเหี้ยมคนหนึ่งกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับโลกมนุษย์ กษัตริย์คนนั้นนะครับมีชื่อว่าอรชุน เป็นเจ้าเมืองมหิดลปุระ และเป็นชายที่ได้รับฉายาว่าการตวิริยะ เพราะในตอนที่อรชุนยังเยาว์วัย เขาได้ไปร่ำเรียนที่สำนักของฤาษีตาตะรายะ อันเป็นร่างอวตารของเทพตรีมูรติทั้งสาม ซึ่งอรชุนเนี่ยนะครับก็เป็นศิษย์ที่ดีและได้รับพรวิเศษจากฤาษีตตะรายะ
ยะถึง เจ็ด ข้อ โดยอรชุนเนี่ยนะครับได้ขอพรเอาไว้ว่าข้อที่ หนึ่ง ขอให้เขาเนี่ยมีมือที่มีอานุภาพแข็งแกร่งจำนวนถึง หนึ่งพัน มือ ข้อที่ สอง ขอให้มีราชรถทองคำที่สามารถเหาะไปไหนได้ดั่งใจ ข้อที่ สาม เขาขอให้มีอำนาจในการปราบศัตรูผู้ไร้ยุติธรรม ด้วยความยุติธรรม ส่วนข้อที่ สี่ เขาขอให้เขาเนี่ยมีชัยชนะและมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั้งสามโลกแต่เพียงผู้เดียว ข้อที่ ห้า อรชุนขอให้ตัวเองรู้จักผิดชอบชั่วดี เพื่อประกอบกิจของวรรณกษัตริย์ได้อย่างสมบูรณ์ ข้อที่ หก อรชุนก็ขอให้เขามีฤทธานุภาพมากมาย จนชนะศัตรูทั้งปวงได้ โดยไม่มีวันพ่ายแพ้ และก็ข้อที่ เจ็ด เมื่อถึงคราวที่เขาจะต้องตาย ก็ขอให้ตายด้วยฝีมือของผู้ที่มีเกียรติ และมีชื่อเสียงโด่งดังทั้ง สาม โลกเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่อรชุนได้รับพรทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็กลับไปปกครองบ้านเมืองอย่างสงบสุขยาวนานถึง แปดหมื่นห้าพัน ปี ด้วยความเก่งกาจกับพรวิเศษของอรชุนนี่เองแหละครับ มันจึงทำให้อรชุนได้รับชัยชนะทุกครั้งที่ออกรบกับศัตรู จนชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปยังเมืองต่างๆ มากมาย กระทั่งไปถึงหูของยักษ์ที่มีชื่อว่าราวานะ หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อทศกัณฐ์ ราวานะเนี่ยนะครับจึงอยากจะลองปะทะฝีมือกับอรชุนดูสักครั้ง เพื่อดูว่าใครจะเก่งกว่ากัน เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว ราวานะก็เร่งจัดทัพเดินทางออกจากกรุงลงกา ไปยังนครมยิตบดีปุระทันที แต่ทว่าระหว่างนั้นเนี่ยนะครับอรชุนไม่ได้อยู่เฝ้าเมือง เพราะกำลังไปสนุกสนานเริงร่าอยู่ในป่า แต่ราวานะเนี่ยก็ไม่คิดจะกลับบ้านนะทุกคน เขาตัดสินใจตั้งขบวนเดินทัพติดตามไปหาอรชุนถึงที่ในป่า จนกระทั่งกองทัพทั้งหมดของราวานะใกล้จะถึงค่ายพักแรมของอรชุนแล้ว ราวานะก็เลยขอให้ทุกคนแวะพักผ่อนอยู่ที่ริมแม่น้ำเพื่อจุดกองไฟทำพิธีบูชาพระอิศวรเอาฤกษ์เอาชัยก่อนจะออกศึก แต่ทว่าระหว่างนี้เองแหละครับ ฝ่ายอรชุนที่กำลังเล่นน้ำอยู่กับนางสนมอย่างสนุกสนานน้ำมือจำนวนมากมายถึง หนึ่งพัน มือของอรชุนเนี่ยแหละครับทุกคน มันก็ดันไปขวางทางน้ำเอาไว้ ทันทีที่อรชุนเล่นน้ำเสร็จแล้ว ขึ้นไปบนฝั่ง น้ำมากมายมหาศาลก็ไหลไปท่วมตลิ่ง เหมือนกับเขื่อนที่แตก สายน้ำอันเชี่ยวกราดไหลลงไปยังปลายสาย และก็ไปพังพิธีบูชาไฟของราวานะเข้าพอดิบพอดี ราวานะก็เลยรู้สึกโกรธเอามากๆ เร่งเดินทางขึ้นไปยังต้นน้ำสถานที่ตั้งค่ายของอรชุนทันที แล้วก็เข้าโจมตีเพื่อเอาเรื่องของอรชุนให้ถึงที่สุด อรชุนที่เพิ่งเล่นน้ำเสร็จเมื่อตะกี้เนี่ยก็ไม่ได้ทันได้เตรียมกำลังพลของตัวเองนะครับ เขาจึงถูกกองทัพของราวานะเข้าโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว อาวุธต่างๆของเขาก็วางทิ้งไว้ที่ริมแม่น้ำ อรชุนก็เลยต้องเอาตัวรอดโดยการกระโดดลงน้ำปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแสน้ำเพื่อรีบไปคว้าเอาคทาคู่ใจที่วางทิ้งไว้ และทันทีที่ได้คทาคู่ใจมาอยู่ในมือแล้ว อรชุนก็รีบกวัดแกว่งมันไล่ฟาดฟันกองทัพของราวานะจนวอดวาย และในที่สุดอรชุนเพียงคนเดียวก็สามารถเอาชนะทั้งกองทัพของราวานะได้อย่างง่ายดาย อรชุนเนี่ยนะครับจัดการมัดร่างของราวานะเอาไว้กับราชรถ แล้วก็ลากมันไปประจานรอบเมือง ก่อนจะนำตัวราวานะไปผูกติดกับเสาหน้าเมือง แล้วก็ประจานเอาไว้อย่างนั้นต่อไปอีกหลายวันทำให้ราวานะเนี่ยรู้สึกอับอายมากจนแทบจะมุดแผ่นดินหนี ไม่นานนะครับ ข่าวคราวว่าราวณะถูกอรชุนจัดการ ก็ดังไปถึงฤาษีนารัตมุนีอาจารย์ของราวณะ ฤาษีนารัตมุนีจึงเดินทางไปขอโทษอรชุนด้วยตัวเอง อรชุนก็เลยสั่งให้คนไปปล่อยราวณะตามคำขอของฤาษีซึ่งราวณะเองเนี่ยก็สำนึกผิดนะครับ และก็ยอมกราบขอขมาอรชุนอย่างจริงใจ เมื่ออรชุนที่เห็นถึงความตั้งใจและก็ชื่นชอบความกล้าบ้าบินของราวณะ เขาจึงสาบานว่าจะเป็นดั่งพี่น้องกับราวณะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยล่ะครับ หลังจากที่อรชุนปราบราวณะได้แล้วนะครับ ชื่อเสียงของอรชุนก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกหลายเท่า เมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตาม หลายคนจึงไว้วางใจที่จะมาไว้วานให้อรชุนเป็นคนไปจัดการและช่วยตัดสินให้ และเมื่อไหร่ที่วรรณะกษัตริย์กับวรรณะพราหมณ์มีปัญหากันเนี่ยนะครับ อรชุนก็จะเป็นผู้เข้ามาปราบเหล่าพราหมณ์ให้อยู่ใต้อำนาจของกษัตริย์เสมอ แม้แต่ผู้พราหมณ์ที่ประพฤติดีมีคุณธรรม ก็มักจะถูกอรชุนจัดการไปด้วยเช่นเดียวกัน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับ ขณะที่อรชุนประพาสป่าไปล่าสัตว์ เขาและเหล่าข้าทาสทั้งหลายก็ได้มีโอกาสไปพักผ่อนอยู่ที่อาสมของฤาษีชมทักคณีพ่อของปรสุราม แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับทุกคนมีแต่เพียงนางเรณุกาผู้เป็นแม่เท่านั้นที่ออกมาต้อนรับ โดยนางเรณุกานั้นนะครับได้เอาโคสุรพีออกมารีดน้ำอ้อยน้ำผึ้งและก็น้ำหวานต่างๆ เพื่อแจกจ่ายให้แก่อรชุนและบริวารได้ดื่มกินกันอย่างเต็มที่ แต่พออรชุนได้เห็นโควิเศษเนี่ยก็ดันเกิดความโลภนะครับ อยากจะได้โควิเศษของนางเรณุกามาเป็นของตนเอง เขาจึงเอ่ยปากขอแลกโคสุรพีกับสมบัติมากมายมหาศาล แต่นางเรณุกากลับตอบปฏิเสธไป เพราะเธอเห็นว่าอรชุนนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีทุกอย่างอยู่ในครอบครองอยู่แล้ว
อย่างที่ต้องการมากมายอยู่แล้ว ไม่เหมือนกับครอบครัวของเธอที่ต้องอาศัยอยู่กันอย่างมัธยัสถ์หากอรชุนเอาวัววิเศษตัวนี้ไป ครอบครัวของเธอก็คงจะไม่มีอะไรดีๆ ให้กินอีก เมื่ออรชุนได้ฟังดังนั้นเขาก็ยื่นข้อเสนอต่ออีกว่า งั้นก็ขอลูกของโคโสรพีไปแทนละกัน แต่ว่านางเรณุกาก็ตอบปฏิเสธเหมือนเดิมครับ เพราะเธอเนี่ยไม่อยากจะพากลูกพากแม่ให้จากกัน มันก็เลยทำให้อรชุนเนี่ยโกรธมาก สัตว์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเขาจะเอาอะไรก็ต้องได้ดั่งใจเสมอ อรชุนก็เลยบันดาลโทสะ สั่งให้บริวารจัดการตัดต้นไม้รอบอาสมออกให้หมด แล้วก็ชิงเอาลูกโควิเศษกลับเมืองของตัวเองไป โดยที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาต นางเรณุกานี่โกรธมากเลยนะครับ แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งเศร้ารอสามีและลูกชายกลับอาสมมาเท่านั้น ทันทีที่ฤาษีชมทัคนีและลูกๆกลับมาถึงอาสม นางเรณุกาก็รีบออกมาบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับสามีได้ฟัง พร้อมกับขอให้สามีไปแก้แค้น แล้วก็เอาลูกวัวกลับคืนมาอยู่กับแม่ของมัน แต่ฤาษีชมทัคนีเนี่ยนะครับเป็นพราหมณ์ที่ไม่อยากจะมีปัญหา แล้วก็ไม่อยากจะก่อกรรมกับใครด้วย เขาจึงพูดปลอบใจเมียไปว่า ให้ปล่อยเขาไปเถอะ แต่นางเรณุกาเนี่ยไม่ยอมง่ายๆ เธอจึงไปขอร้องปรสุราม ลูกชายคนสุดท้อง ให้ไปแก้แค้นให้แทน ปรสุรามก็เห็นใจแม่และก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกัน ปรชุรามจึงจัดการเตรียมขวานเพชรและธนูคู่ใจของเขา เร่งเดินทางมุ่งหน้าติดตามอรชุนไปทันที ไม่นานนักปรสุรามก็ตามมาจนทันขบวนของอรชุน เข้าไปขัดขวางแล้วทำการต่อว่าพร้อมกับท้าต่อสู้กับอรชุนทันที ซึ่งอรชุนก็รับคำท้านะครับ หยิบเอาอาวุธขึ้นมาหมายจะกำราบเด็กปากดีให้หลาบจำ แต่ก็ไม่ทันได้ทำอะไรครับ ลูกธนูมากมายของปรสุรามก็พุ่งเข้าไปตัดแขนอรชุนจนเกือบหมด เหลืออยู่เพียงแค่สองแขน เพื่อให้อรชุนได้จับคทาต่อสู้เท่านั้น แต่ไม่นานครับปรสุรามก็เหวี่ยงขวานเพชรอันทรงพลัง ไปสะบั้นคอของอรชุนจนหลุดออกจากตัว แล้วก็ตายไปในทันทีเลยแหละครับ หลังจากการชำระแค้นเสร็จสิ้นแล้ว เหล่าลูกหลานของอรชุนก็โกรธแค้นปรสุรามอย่างมาก พวกเขาจึงยกทัพมาที่อาสมของชมทคณี สังหารเขาจนตายเพื่อล้างแค้นทำให้เกิดวงจรความแค้นแบบไม่จบไม่สิ้น ปรสุรามเนี่ยนะครับโกรธแค้นอย่างหนักมาก เขาทิ้งทุกอย่างไว้ แล้วออกตามไล่ล่าสังหารลูกหลานในวรรณกษัตริย์ที่เป็นผู้ชายจนหมดสิ้น ก่อนจะปลีกวิเวกเข้าไปในป่า เพื่อบำเพ็ญตบะ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกอีกเลย